คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับผมเนาะ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับจ้องป๋าปอนนะครับทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็ปาทุนมา100นะครับผมเนาะอ่ะโอเครู้เรื่องนะครับไม่พูดเยอะนะครับเจ็บคอนะครับก็เล่นเป็นเวลา สองทุ่มสิบสอง นะครับนะอ่ะจัดไปครับผมวัยรุ่นวิกกาจูนะครับนะ ก็ขอไล่เบรไปเลยแล้วกันนะครับขอไป12ก่อนแล้วกันนะครับก็ไล่อย่างละ10รอบเหมือนเดิมนะครับนะ ก็สูตรเรียกสิงโตเรียกโบนัสนะครับนะคือรู้เรื่องนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับวัยรุ่นนะรู้เรื่อง โอ้ย สวยงามครับ ก็ขอจัดแบบโจ๊ะปรึมปรึมหน่อยละกันนะครับวัยรุ่นนะคือ โจ๊ะโอ้โห โรมา2ลายนะครับวัยรุ่นอ่ะจัดไปครับผม สวยงามครับ อ่ะไปดูกันต่อนะครับ เอาแล้วไงวัยรุ่นโอ้โห บักปรับ <laughs> อะไรกับเนี่ย โอเคจัดไปครับผม โอ้โหโอ้โห อะไรกับเนี่ย แล้วก็อย่าลืมนะครับฝากไปกดติดตามช่องสำรองอื่นๆของผมด้วยแล้วกันนะครับเนาะ รวมทั้งถึงช่องเกม PG นะครับใครที่ยังไม่ได้ไปกดติดตามนะครับก็ฝากด้วยนะครับนะก็พิมพ์ไปเลยนะครับตามชื่อช่องนี้เลยนะครับพิมพ์เลยนะครับแล้วก็ใส่ข้างหลังไปด้วยนะครับคำว่า PG โอ้โหวันนี้ไม่ค่อยสบายนะเป็นหวัด <laughs> เสียงแหบหมดเลยนะครับ โอเค เมื่อคืนร้องเพลงมามั้งอะไรกับนี้ โจะเข้าไปสวยงามครับมับเข้าไปสวยดิอะไรต่อโอ้โหอ่ะโอเค ก็ได้มา4 free spin นะครับวัยรุ่นนะอ่ะโอเครู้เรื่อง โอ้ยเต็มคาราเบล เอาเรื่องนะครับก็จบกันมาที่50โอ้ย น้ำตาจะไหลนะครับ <laughs> อ่ะไปดูกันต่อนะครับโจะโอ้โหอ่ะไป30นะครับ10รอบเหมือนเดิมนะครับก็ไล่ขึ้นเรื่อยๆนะจนกว่าโบนัสจะมานะครับทุกคนนะ ก็ทิกเรียกโบนัสนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะมาหรือเปล่านะ แต่เปอร์เซ็นต์มามันประมาณสูงนะ โอเค จัดไปครับผมดอกนี้สวยงามครับวัยรุ่นอะไรต่อโอเคโอ้โห free spin ก็ขยันเป็นจังไดเป็นจังไดคอยว่าแล้วนะครับนะเสียงแหบเสียงแห้งมาเลย ไม่มีเสียงอะไรวะเนี่ยงดออกเสียงหรือเปล่าวะ <laughs> เกินไปวะนะ อ่ะโอเค โอ้ยสวยงามครับ ก็จัดแบบเต็มคาราเบลจริงๆนะวัยรุ่นนะ อ่ะไปดูกันต่อนะครับไป45นะครับ10รอบเหมือนเดิมนะครับวัยรุ่นนะ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับวัยรุ่น จัดไปวัยรุ่นบิ๊กกระจูนะครับ โอ้โหโอ้โหโอเธอโอเธอหวานเจี๊ยบ <laughs> โบนัสยังไม่มาเลยนะครับ อะไรครับเนี่ยขึ้น45โดนอีกแล้วนะครับวัยรุ่น เอ้ามงกุฎลงอีกแล้วโอ้โห เฮ้ย เมื่อวานนักรบลงนะครับวันนี้มงกุฎลงอีกแล้วนะครับเดือนนี้มงกุฎมา 4-5 รอบแล้วนะ โอ้โหย่างสุดนะครับไปรุ่นอ่ะโอเคไม่ไปต่อแน่นอนนะครับนะเดี๋ยวมันจะดูดเอานะครับผม ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับเจอกันใหม่นะฮะคลิปวิดีโอหน้าเด้อบ๊ายบายครับผมจุกกรูหวานเจี๊ยบ